Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ
เออ เออ กูจ่ายก็คือมันทุบแล้วโดนโควิดกันไอ้เหี้ย สองบาท รอเก้าครับ นี่ครับเหรียญ ลายกระหนกแท่งสิงครับ เหรียญแรกสำหรับการอีก ห้าสิบกว่าครับ วันนี้ผมก็เจอเหรียญไปแล้วนะเหรียญหนึ่ง อยู่อีก อะไรเอ่ย นี่ไง โอ้เพื่อนๆดู เหรียญ อืม รอแปด สองสี่แปดเก้ารอแปดเจ็ดสิบตังค์ครับ แถวนี้รอแปดเยอะมาก อะไรเอ่ย หากินริมฝั่งครับ อ้าวเหรียญนี่ รอแปด ใช่แถวเนี้ย รอแปดอีกแล้ว ตาคุด ด้านไปหมดเลยวะ อืม เต้าปูนจ้า ใครมานั่งกินหมากอยู่เนี่ยวะ เต้าปูนครับเพื่อนๆ สวยงาม หมดเลยนะ ดูดิว่าจะเจออะไร หลุมนี้หลุมเดียวเจอไปหลายอย่าง ว้าว เหรียญรอแปดอยู่โคตรลึกเลย อืม มันจะไหลมารวมกันนะ เวทเวท อ๋อ ให้มึงเอามีดเดี๋ยวมึงใช้ไปทำอะไร ไม่พี่เอานี่ก่อน
นี่ไม่มีใครเจอครับเนี่ย
ใช่
มันเหรียญใหญ่ๆครับ
ใช่ สองสลึงนะ เดียว แต่ก็เจอสองสลึงจำได้
ลืม วางผิดทาง
เหรียญจ้า เหรียญรอเก้า ห้าสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อย ตรงนี้ เราเจอเยอะมาก ตะปูก็เยอะ
แล้วเราจะไม่ได้ไปไหน
ใช่ ตะปูก็เยอะ เหรียญก็เยอะ เหรียญสิจ๊ะรออะไร ไม่ใช่เหรียญวะเอ้ยเหรียญตั้งอยู่ ภาพย่ำแย่มาก แปดหมดแล้ว
เหรียญดีบุก พระบรมรูปตราพระครุฑพ่าทรงเจริญพระชนมพรรษา ลักษณะเหรียญกลมแบน ราคา ห้าสิบ ยี่สิบห้า สตางค์ขอบเฟือง และราคา สิบ และ ห้า สตางค์ขอบเรียบ เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ขณะทรงเจริญพระชนมพรรษาครึ่งพระองค์ ด้านหน้าทรงเครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็ก ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบซ้ายมีพระปรมาภิไธยว่าอานันทมหิดล ริมขอบขวามีข้อความว่ารัชกาลที่แปด ด้านหลังเป็นรูปพระครุฑพ่า เบื้องบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย เบื้องล่างมีอักษรและเลขไทยบอกปีที่ผลิตพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้านซ้ายเป็นเลขไทยบอกราคา ห้าสิบ ยี่สิบห้า สิบ และ ห้า ด้านขวามีอักษรย่อสตังค์ เหรียญกษาปณ์รุ่นนี้ได้รับปรับปรุงกรรมวิธีการผลิตดีกว่ารุ่นทรงพระเยาว์ ปีที่สร้างออกใช้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ช่วงเกล็ดความรู้นักล่า โดยพี่บอยปรีชาแนบถนอม เจ้าของร้านไทโกฮันเตอร์
ฝากไว้เรื่องหนึ่งคนเดินเครื่องเนี่ยอันนี้ต้องรู้ไว้ เพราะหน้างานหนึ่งผมอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักล่านะครับ แต่อีกหน้างานหนึ่งผมเป็นนักกฎหมายนะครับ มีคนชอบถามว่ามีเครื่องเนี่ยผิดกฎหมายไหม บอกเลยไม่ผิดครับ ดูได้จากไหนไปดูจากประกาศกสทชครับ เขาจะเขียนไว้เลยว่ายกเว้นเครื่องตรวจจับโลหะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกสทช ผมบอกไว้ก่อนว่าเครื่องตรวจจับโลหะมันผลิตคลื่นความถี่ไงครับ ไอ้เครื่องตรวจจับโลหะแบบนี้คนที่มีเครื่องช่วยเต้นของหัวใจใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไปรบกวน ดังนั้นกสทชเนี่ยเขาจะควบคุมเรื่องคลื่นความถี่พวกนี้ แต่กสทชมีประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่ายกเว้นเครื่องตรวจจับโลหะ ไม่ต้องขออนุญาตนำเข้าหรือครอบครองเขาเขียนไว้ตรงนั้นดังนั้นไปดูได้ตรงนั้นนะครับอ่ะเมื่อครอบครองไม่ผิดแล้วหาผิดไหม ไม่ผิดหากท่านไม่ได้หาในเขตโบราณสถานหากท่านไม่ได้หาในเขตห่วงห้ามคือตอนนี้กฎหมายของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขต ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยกฎหมายเขาแรงนะก้อนหินสักก้อนอ่ะยังเอาไปไม่ได้อย่างคดีที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ไปหาในเขตกรมศิลป์จับได้ ผิดนะครับอันที่สองที่จับได้ก็คือ ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาห้ามหา เขาเดินแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ จากในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับเขาแจ้งงั้นดังนั้นทำไงหาได้ขออนุญาตครับเพราะข้อหาก็คือเข้าไปหาโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อเราขออนุญาตแล้วเขาอนุมัติแล้วเราถึงจะหาได้ นะครับเราถึงจะหาได้ตามชายหาดหาได้ไหมทุกหาดไหมแทบทุกหาด ประมวลกฎหมายแพ่งเขาบอกว่า ชายหาดที่ดินชายหาดทะเลเป็นที่สาธารณะใครยึดครองไม่ได้ดังนั้นแทบทุกหาดยกเว้นหาดในเขตอุทยาน นะครับทุกหาดท่านเดินได้หมดละครับ นะครับแต่เจอของเนี่ยเจอของต้องทำอย่างไรหากเจ้าของตามหาอยู่ต้องคืนทุกบาททุกสตางค์ ผมบอกเลยแต่ถ้าไม่ตามหาแล้วท่านตามหาไม่เจอนะครับความจริงโดยจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ไปแจ้งความ นะเจ้าของไม่ตามหาหนึ่งปีท่านได้เป็นเจ้าของนั้น นะครับอันนี้แบบถูกต้องนะฮะเรามาร่วมสร้างสังคมนะครับที่ ดี ในเครื่องตรวจจับโลหะไปพร้อมๆกันและผมบอกเลยนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับ ไปหาในเขตกรมศิลป์โดยไม่ได้แจ้ง นะครับผมเห็นโดนหลายเจ้าแล้วนะครับฝากด้วยนะครับ
การเดินทางตามหาสมบัติจะเป็นอย่างไร และสัปดาห์หน้าเหล่า
เจออะไร
Treasure Hunters นักล่าสมบัติจะเจอโลหะมีค่าหรือไม่ติดตามชมกันต่อสัปดาห์หน้าครับ
เจอปอกใกล้กัน เหลือง นี่มันมันจะไม่ได้ยิงเลยนี่หว่า ไม่ได้ยิงเลยอันนี้น่าจะ โอ้ เหมือนกันเลย ยี่ห้อเดียวกัน
สนับสนุนการล่าโดย นกตามาโกร Detection Technologies Nemo by Blue ทรี ผลิตภัณฑ์หลอดไม้ไผ่ The Organic โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หก สั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะและอุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาโทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ไลน์ ไอ ดี Eddykimy Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ